สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะพี่น้อง กลับมาถึงภูเก็ตแล้วเด้อพี่น้อง พอดีมาขนของแหมจ้า มาเอารถมอเตอร์ไซค์ส่งกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิไปเมืองนอกมื้ออื่นเด้อจ้า สิบอก FC ทุกคนเด้อจ้า มื้ออื่นสิไปเมืองนอก ไฟลต์บินประมาณเที่ยงคืนน่ะค่ะ ไปฮอด 7 โมงเช้า ของสนามบินโคเปนเฮเกนเนาะจ้าเนาะ แฟนก็สิได้มารับเอาเนาะพี่น้องเนาะ กะคิดฮอดพี่น้องอยู่เด้อจ้า 2 มื้อเต็มๆ ที่บ่ได้ลงคลิปก็ต้องขอโทษ ขออภัยพี่น้องเด้อพี่น้อง ละเบิ่งบรรยากาศภูเก็ตค่ะ มายามใดกะบ่เคยผิดหวังจักเทื่อพี่น้อง อันนี้ที่ถ่ายอยู่นี่ก็คือกะตะน้อยเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมาเที่ยวภูเก็ตกะมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเล่นน้ำทะเลเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ภูเก็ตกะเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะคันมีเวลาว่างกะมาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะแดดออกอีกจักหน่อยล่ะค่ะ มื้อนี้กะแดดกะบ่ถึงกับว่าแดดร้อนจนเกินไป กะมีลมอยู่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยอยู่ติจ้า ใส่ปุ๋ยอ้อยปุ๋ยมันแล้วไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกบ่ตายจั่งยังเนาะ <laughs> เฮ็ดเวียก คันเฮ็ดเวียกเจ้าของบ่แล้วก็มาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ของเฮาซะก่อนเนาะ เฮาจั่งค่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อจ้า ที่บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดฮอดพี่น้องอยู่จ้า ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งล่ะจ้าว่าภูเก็ตเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้โซนนี้เป็นโซนของกะตะเด้อจ้านี่ โซนนี้คือโซนกะตะ โซนราไวย์ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งจ้า ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งจุดชมวิวว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า เหมาะในการมาพักผ่อนเด้อจ้า ภูเก็ตนี่ ผู้ใดว่างๆก็แวะเข้ามาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งพี่น้องสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะจ้า ไปทางนี้นี่ก็สิเป็นราไวย์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นราไวย์นี่ นี่เส้นทางราไวย์ ก็สิมีพวกช้าง พวกหลายอย่างอยู่จ้า พวกอันหยังเขาเอิ้นอิหยัง อันโกคาร์ทแหม รถโกคาร์ท รถแข่งน่ะจ้าพี่น้อง อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมี Channel เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศ